เกาหลีใต้ได้ผู้นำคนใหม่กันไปแล้วนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีมุนแจอินนั่นเองครับที่หลายคนมองว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงการเมืองของเกาหลีใต้ได้เพราะว่ามีหลากหลายนโยบายครับที่ตรงข้ามกับรัฐบาลชุดที่แล้วของปักกึนเฮโดยเฉพาะเรื่องของเกาหลีเหนือนะครับที่เขานั้นจะเน้นใช้ไม้อ่อนครับหรือว่าการไปประนีประนอมไปเจรจาทางการทูตรวมถึงมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเกาหลีเหนือมากขึ้นไม่ได้ใช้มาตรการทางทหารนะครับแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีประเด็นอะไรอีกบ้างที่เป็นความท้าทายสำหรับผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้วันนี้พามาวิเคราะห์กันกับคุณกวีจงกิจถาวรครับสวัสดีครับกวีครับ
สวัสดีครับ
ประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้ก็หาเสียงไว้หลายเรื่องนะครับนโยบายหลักๆของเขาเนี่ยนอกจากเรื่องของเกาหลีเหนือก็มีระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดของสหรัฐที่เข้ามาติดตั้งเนี่ยนะครับบอกว่าจะไปเจรจากับสหรัฐกับจีนเพราะว่าจีนเนี่ยก็ต่อต้าน นอกจากนี้ก็มีการปฏิรูปเครือธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่เรียกกันว่าแชโบนะครับอย่างเช่น ซัมซุง แอล จี ฮุนได แล้วก็ลดการว่างงานขึ้นภาษีนิติบุคคลเอาเงินมาใช้จ่ายด้านสวัสดิการให้กับสังคมมากขึ้นรวมถึงอุดหนุนอุตสาหกรรม เคป๊อป ด้วยจากนโยบายทั้งหมดนี้คุณกวีมองยังไงบ้างครับ
คือนโยบายของรัฐ ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยตามจริงแล้วไม่มีอะไรใหม่นะครับเป็นปัญหาที่ประธานาธิบดีทุกคนในเกาหลีจะต้องเจอปัญหาเกาหลีเหนือการปฏิรูปภาคเศรษฐกิจการที่จะต้อง
ครับ
ต่อสู้กับเครือบริษัทยักษ์ใหญ่แชโบซึ่งมีทุกปีทุกครั้งนะครับฮุนไดแซมซุงจะเป็นประเด็นอยู่เรื่อยจัดการยังไงก็เหมือนเดิมครับฉะนั้นส่วนในเรื่องที่จะอุดหนุนอุตสาหกรรม เคป๊อป เนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นต้นมาแต่เพียงแต่ว่าทางรัฐบาลชุดใหม่นี้เนี่ยต้องการที่จะสร้างที่เขาเรียกว่า
ครับ
soft power ให้เกาหลีเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นสาเหตุที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันก็คือว่ารัฐบาลเกาหลีเนี่ยยังไม่มีอำนาจต่อรองในเวทีการเมืองสหรัฐเนี่ยใช้เกาหลีใต้ นะครับในการต่อรองกับจีนในเรื่องเกาหลีเหนือใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยประธานาธิบดีมูลคนใหม่ก็บอกว่าเรื่องอะไรฉันสามารถที่จะสร้างอำนาจต่อรองโดยการวางจุดยืนที่ว่าเราเนี่ยจะพูดจาต้องต้องใช้สองมาตรการทางการทูตแล้วก็แรงกดดันต่อเกาหลีเหนือซึ่งฉลาดมากทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องฟังประธานาธิบดีมูลนะครับรวมทั้งจีนด้วยความสัมพันธ์จีนกับเกาหลีใต้เนี่ยตกควบไม่ใช่ตกควบอย่างเดียวนะครับ
ครับ
การค้า การลงทุนนะครับลดไป เป็นจำนวนมากแล้วก็เกาหลีใต้นี่นะครับไม่ต้องการที่จะประสบปัญหาประเด็นนี้ครับ
ประเด็นที่ทำให้จีนกับเกาหลีใต้เนี่ยขัดแย้งกันมากก็คือการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดนั่นเองนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาติดตั้งถึงในเกาหลีใต้โดยบอกว่าต้องการป้องกันเกาหลีเหนือแต่จีนก็บอกว่าระบบเรดาร์ของทาร์ดเนี่ยมันเข้าไปถึงจีนมันสามารถไปตรวจจับความเคลื่อนไหวทางทหารได้ขณะเดียวกันผู้นำคนใหม่มุนแจอินเนี่ยก็บอกว่าจริงๆไม่อยากให้เร่งติดตั้งอยากจะให้ผ่านสภาก่อนอยากจะให้ผ่านความเห็นชอบของประชาชนก่อนแบบนี้
อ๋อแน่นอนที่สุด
มุนแจอินกับทรัมป์เนี่ยอาจจะมีการขัดแย้งกันได้ไหมครับ
อ๋อเรื่องความขัดแย้งเนี่ยนะครับระหว่างทรัมป์กับผู้นำคนใหม่ในเกาหลีใต้มีแน่นอนนะครับแต่เป็นการขัดแย้งที่เป็นความคิดซึ่งไม่รุนแรงอะไรนะครับแล้วผมคิดว่าอาจจะมีการปรับท่าทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนจีนอาจจะปรับท่าทีกับรัฐบาลชุดนี้เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย มีท่าทีที่ไม่สร้างความตรึงเครียดให้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาทาร์ตเนี่ยได้ดีอาจจะมีการ ทำให้ทุกอย่างมันล่าช้าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างพร้อมแล้วก็ตามนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะให้ความสนใจอาเซียนด้วยเพราะปีนี้เนี่ยเกาหลีเหนือจะเปิดศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนที่ใหญ่มากนะครับที่เมืองปูซานครับ
อ๋อสำหรับเกาหลีใต้นะครับจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมที่รวบรวมเอาสิบประเทศไว้ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกาหลีใต้ต้องการเชื่อมวัฒนธรรมกับอาเซียนแล้ว
เพราะว่าเกาหลีใต้นี่นะครับทั้งๆที่มีอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมแต่ไม่เคยมีอิทธิพลทางด้านการเมืองเหนือประเทศในภูมิภาคเพราะว่านโยบายของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นนโยบายที่เห็นแก่ตัวมากทางด้านความมั่นคงเฉพาะ ความสัมพันธ์ทวิภาคีสหรัฐกับเกาหลีใต้ไม่ได้มองในบริบทของยุทธศาสตร์ภูมิภาคไม่เหมือนกับในกรณีญี่ปุ่นซึ่งจะมีความมั่นคงของภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะ เปลี่ยน
ครับ
ทิศทางให้เป็นยุทธศาสตร์ควบคุมเอเชียอาคเนย์นะครับอันนี้ผมคิดว่าจะทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยมีเพื่อนมากขึ้นไม่ใช่อาศัยแต่สหรัฐพอสหรัฐท่าทีเปลี่ยนนะครับต้องการที่จะทำอะไรเนี่ยบังคับเกาหลีใต้เลยนะเกาหลีใต้ตามจริงแล้วเป็นประเทศที่น่าสงสารมากนะครับถ้ามองผิวเผินแล้วจะไม่ไม่เข้าใจเลยเพราะว่า มีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ที่จะขยับตัวในการเล่นนโยบายเนี่ยเปรียบเทียบกับประเทศไทยนี่น้อยมากเลยเป็นพันๆเท่าครับ
ครับ ครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งนโยบายที่ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับสำหรับเกาหลีใต้ก็คือนโยบายเกี่ยวกับเกาหลีเหนืออันนี้ไม่ใช่นโยบายในปัจจุบันแต่เป็นนโยบายในอดีตที่เคยใช้มาแล้วในสองรัฐบาลแต่ว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือมุนแจอินเนี่ยนะฮะเคยใช้มาแล้วนะครับเคยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของนโยบายนี้นั่นเองนะครับสำหรับนโยบายตะวันฉายหรือว่า Sunshine Policy ที่จะเน้นการใช้เศรษฐกิจใช้การทูตเข้าไปจับกับเกาหลีเหนืออย่างเช่นภาพนี้คือภาพของอดีตผู้นำของสองประเทศที่เคยมาจับมือกันเคยมากอดกันแต่มุนแจอินคนนี้ก็เป็นลูกของผู้อพยพจากประเทศเกาหลีเหนือมาเขาก็เลยเหมือนมีใจอยากจะช่วยเกาหลีเหนือด้วยในแง่หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว
คุณกวีคิดว่ามีสิทธิ์ไหมครับที่เราจะได้เห็นคิมจองอึนกับมุนแจอินมาจับมือกัน
ตอนนี้เนี่ยยากมากนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นปีที่สองปีที่สามเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเด็ดขาดนะครับประธานาธิบดีมุนจะต้องไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่าการพบปะกันนั้นเนี่ยในในในช่วงที่เป็นนโยบาย Sunshine Policy เนี่ย สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต่างกันมากแล้วก็ทางเกาหลีใต้เนี่ยใช้เงินไปเยอะแล้วก็มันต้องใช้วิธีการจนกระทั่งคิมแดจุงเนี่ยได้ รับรางวัล
โนเบล
โนเบลนะครับแล้วก็มีเบื้องหลังที่สนุกสนานมากตอนนี้นะครับโอกาสที่จะเจอคิมจองอุนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีแต่ตอนนี้ยังไม่เอื้ออำนวยอาจจะต้องรอ สองถึงสาม ปีให้สถานการณ์เนี่ย มันมีเสถียรภาพก่อนนะครับดีไม่ดีเนี่ยทรัมป์เนี่ยอาจจะฉวยโอกาสเจอคิมจองอึนก่อนก็ได้เพราะว่าโอกาสที่คิมจองอึนอยากจะเจอทรัมป์เนี่ยมีมากกว่าที่อยากจะเจอเกาหลีใต้เพราะเขารู้ว่าคนที่คุมเกาหลีใต้เนี่ยคือทรัมป์
อืมตกลงทรัมป์อยากจะถล่มหรือทรัมป์อยากจะคุยครับ
อ่านี่น่าสนใจทรัมป์เนี่ยมีแต่ความเห็นแก่ตัวที่อยากจะสร้างชื่อเสียงตัวเองนะครับโดยใช้ที่เขาเรียกว่านโยบายการทูตแบบล้มโต๊ะนะครับหรือ disruptive diplomacy นะครับ ใช้วิธีการที่ไม่มีใครตั้งข้อสังเกตมาก่อนนะครับแล้วก็ประกาศเลย
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับก็ต้องดูว่านโยบายที่ผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้ประกาศออกมาสวยหรูแบบนี้จะทำได้จริงหรือเปล่าเพราะนอกจากเรื่องของเกาหลีเหนือที่ประชาชนส่วนหนึ่งก็อยากเห็นท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นสำหรับผู้นำคนใหม่นี้แล้วสหรัฐอเมริกาเองก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่ควบคุมเกาหลีใต้อยู่ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างคิมจองอึนกับโดนัลด์ทรัมป์ใครที่คาดเดาไม่ได้มากกว่ากันครับ